สวัสดีค่ะ สวัสดีขวัญใจคนรักบอนสีทุกๆคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะ กับช่องกบสุมาลีบอนสีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์กันเยอะๆด้วยนะจ๊ะ มาแนะนำอุปกรณ์นะคะในการทำกระโจมสำหรับคนงบน้อยนะ ถุงแพ็คหนึ่งราคา 45-50 บาทนะคะ ไซส์ขนาด 24 คูณ 24 นะ หาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบทำขนมนะคะ หรือร้านของชำทั่วไปค่ะ กะละมังเราซื้อจากร้าน 20 บาทนะคะ ร้านของ 20 บาท กะละมังใบนี้ได้มาในราคา 15 บาทนะจ๊ะ 15-20 บาทก็จะได้กะละมังแบบนี้ค่ะ ราคาขึ้นอยู่กับร้านนะ ส่วนเสาใช้ไม้ไผ่นะคะทำเป็นเสาเจาะรู 6 รูนะคะ เราคาดเทปไว้เพื่อจะได้ใส่ลงในถุงง่ายๆนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ ส่วนแดงๆที่หัวเสาเราใช้เทปพันไว้นะคะ เพื่อน้องไม้มันจะได้ไม่ทิ่มถุงอะค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว จริงๆกระโจมทำกับลวดก็ได้นะคะ แต่เลือกลวดที่มีเส้นขนาดใหญ่หน่อย เพราะถ้าลวดเล็กมันจะอ่อน ลมพัดมันจะปลิวได้ง่ายค่ะ แรกๆเราก็ทำไซส์เล็กๆก่อนนะ ทำตามกำลังตามทุนที่เรามีเลยค่ะ อย่าลืมนะ อุปกรณ์หาซื้อได้ตามร้านของชำนะคะ ถุง 45 บาท น้ำหนักครึ่งกิโลกรัมนะคะ ไซส์ 24 คูณ 24 นะ ส่วนกะละมังก็ 15-20 บาทในร้านของ 20 บาทนะคะ ร้าน 20 บาทขายทุกอย่างค่ะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ